แพทริกยิ่งจิ้น เบสคำสิงห์ยิ่งโด่งดัง งานนี้แฟนคลับยังวิ่งขาแตก ล่าสุด หนุ่มแพทริก ปวริศถูกจับตามองความสัมพันธ์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์จนทำเอางานนี้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ไปที่ไหนทุกคนก็ต้องรู้จักหนุ่มแพทริก ปวริศซึ่งเป็นหนุ่มที่จีบสาวเบสแถมให้สาวเบสเป็นโนหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าความจิ้นของคู่นี้ทำเอาหนุ่มแพทริกโด่งดังขึ้นทุกๆวันจนทำเอาแฟนคลับสาวๆทั้งหลาย ต่างยอมวิ่งขาแตกเพื่อให้เจอหนุ่มแพทริกและไปส่งหนุ่มแพทริกเลยทีเดียว และต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มแพทริกดูขาวออร่ายิ่งใส่เสื้อขาวแบบนี้พร้อมกับแว่นตาและนาฬิกาสุดหรูของหนุ่มแพทริกยิ่งทำเอาลุคนี้ของหนุ่มแพทริกเป็นที่ชินตาของแฟนคลับอย่างมาก และชื่นชมในความขาวออร่าซึ่งเป็นสเปคของสาวเบสได้เป็นอย่างดี มั่นใจนะคะว่าการที่หนุ่มแพทริกจริงใจรักจริงกับสาวเบสจะต้องทำให้คู่นี้โด่งดังอย่างมากแน่นอนค่ะ เพราะไม่ใช่แค่หนุ่มแพทริกคนเดียวที่เอาใจแฟนคลับไปเต็มๆ แต่คนที่รักสาวเบสก็จะรักสาวเบสยิ่งๆขึ้นไป เพราะว่าความน่ารักของคู่นี้มันมาเต็มซะจริงๆ จนอยากให้หนุ่มแพทริกจีบสาวเบสติดและเลื่อนสถานะเป็นแฟนสักทีนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนคลับมากมายต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงหนุ่มแพทริกเพียบอาทิ น่ารักจังเลยค่ะ รีวิวความหล่อแพทริกหน่อย daddy ก็หล่อเกิน น้องๆนิสัยดีทุกคนเลย เท่าที่ติดตาม SPD มา เราผู้คลั่งรักแพทริก ทุกคนค่ะคลั่งรักได้ และก็จิ้นกับสาวเบสด้วยนะคะ เพราะอยากให้คู่นี้เป็นแฟนกันสักที ขอขอบคุณแพทริก ปวริศและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ